สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ก็เดินมาถึง อี พี สุดท้ายของซีรีส์เรื่อง Penny Dreadful ซีซั่นที่หนึ่งนับได้ว่า อี พี นี้จะเป็นจุดจบและเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่ซีซั่นใหม่ดังนั้น อี พี นี้ก็ไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียวและเช่นเดิมครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้นพวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราท่านแรกคุณอัศนีได้ donate มาสองร้อยยี่สิบบาทครับท่านที่สองคุณชานนท์ได้ donate มาสิบห้าบาทครับและท่านสุดท้ายคุณปัทมารัตน์ได้ donate มายี่สิบบาทครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ยังคงเอ็นดูและมอบกำลังใจให้กับพวกเราอย่างต่อเนื่องผมและทีมงานขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟัง อี พี นี้กันเลยครับ อี พี ที่แปด Grand Guignol ใน อี พี ที่แล้ววานเนซ่าเธอได้มองเห็นนิมิตที่เกี่ยวโยงกับมีนาและสถานที่ที่เธอได้มองเห็นในนิมิตนั้นมันก็คือโรงหนังแกรนด์วินยอนหรือที่ที่คาลิบานั้นเคยทำงานอยู่เซอร์มอลคอมก็เชื่อเช่นกันครับว่าพวกมันน่าจะย้ายรังไปอยู่ที่นั่นแน่นอนครั้งนี้เซอร์มอลคอมได้บอกกับวานเนซ่าไปว่าผมเคยทิ้งลูกชายทนทุกข์เดียวดายและผมก็จะไม่ทำแบบเดียวกันนั้นกับลูกสาวสิ่งที่เซอร์มอลคอมพยายามจะสื่อสารกับวานเนซ่าจริงๆนั่นก็คือเขาก็จะช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้เขานั้นจะยอมทำให้เธอหายทรมานดูเหมือนว่าคำพูดของเซมบีนั้นในตอนนี้มันสามารถทำให้เซอร์มอลคอมนั้นเริ่มมีสติและยอมรับความจริงมากขึ้นโดยการสำรวจโรงละครแกรนด์วินยอนั้นจะเริ่มต้นทันทีภายในคืนนี้ไม่นานนักดอเรียนเกรย์ก็ได้มาเยี่ยมวานเนซ่าโดยที่ตัวของวานเนซ่านั้นเธอก็ยังพบดอเรียนเกรย์แต่โดยดีดอเรียนรับรู้ว่าก่อนหน้านี้วานเนซ่ามีอาการป่วยเขาพยายามมาติดต่อเธอหลายครั้งแต่ก็ได้คำตอบว่าเธอป่วยและไม่สามารถเข้าไปหาได้แต่ทว่าในครั้งนี้วานเนซ่าเธอกลับไม่เห็นด้วยที่จะไปต่อกับดอเรียนเกรย์แม้ว่าดอเรียนจะพยายามหาเรื่องคุยกับเธอมากแค่ไหนแต่เธอก็เอาแต่ตัดบทสนทนาของดอเรียนและขอให้ดอเรียนกลับไปซะซึ่งในฉากนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นหน้าอันผิดหวังของดอเรียนเขาเป็นดังหนุ่มเพลย์บอยที่ไม่ว่าต้องการอะไรในโลกนี้เขาก็จะสามารถเอื้อมมือจับมันมาได้แต่กับวานเนซ่านั้นมันกลับไม่ได้ง่ายกับตัวเขาทันทีที่อีธานได้กลับมาหาโบรนาอาการของเธอไม่มีวี่แววที่จะดีขึ้นเลยอีธานได้แต่สวดมนต์อวยพรอยู่ข้างๆแม้ว่าหนทางที่อยู่ข้างหน้านั้นมันจะริบหรี่ลงทุกทีทันทีที่อีธานคิดได้ว่าหากอยู่แบบนี้เฉยๆต่อไปอาการของเธอคงไม่ดีแน่เขาจึงตัดสินใจสวมเสื้อผ้าและเดินออกไปที่ไหนสักทีอีธานที่ได้ลงมาจากที่พักในตอนนั้นมันได้มีชายฉกรรจ์สองคนที่กำลังแอบซุ่มดูตัวเขาอยู่ชายคนแรกมีลักษณะที่ดูเหมือนคนทั่วไปแต่คนที่สองนั้นไว้ผมยาวคล้ายกับเป็นคนที่มาจากชาวเผ่าอินเดียนทั้งคู่ได้พูดถึงอีธานว่าเราน่าจะรวบมันซะตอนนี้เลยแต่ชายผมสั้นกลับดูมีลักษณะที่ใจเย็นมากกว่าเขาคิดว่าที่นี่น่าจะไม่เหมาะสมแน่นอนเซอร์มัลคอมได้ตัดสินใจไปยังร้านปืนและแน่นอนครับว่าคนอย่างเสี่ยมัลคอมก็คงจะไม่เข้าไปเลือกปืนธรรมดาแน่นอนเซอร์มัลคอมนั้นจะถือว่าเป็นแขกพิเศษที่สามารถเข้าไปในห้อง วี ไอ พี นอกจากนี้เขายังมีสิทธิพิเศษที่จะสามารถซื้อปืนรุ่นใหม่ก่อนใครซึ่งมันก็คือปืนรุ่น automatic รุ่นแรกของโลกนับว่าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดามากในสมัยนั้นเพราะปืนส่วนมากในสมัยก่อนนั้นค่อนข้างมีข้อจำกัดมากเลยทีเดียวดังเช่นปืนรีวอลเวอร์ที่อีธานใช้ ทุกๆครั้งที่เราจะเหนี่ยวไกนัดต่อไปผู้ที่ยิงจะต้องสับนกลงเพื่อยิงนัดต่อไปแต่มันไม่ใช่กับปืน automatic ครับคนยิงจะสามารถยิงนัดต่อไปได้ทันทีโดยที่จะไม่ต้องสับนกลงเพื่อให้จินตนาการได้ง่ายขึ้นปืนชนิดนี้มันก็คล้ายๆกับปืนแมกกาซีนในปัจจุบันครับที่ผมได้บอกไปว่าปืนกระบอกนี้เป็นรุ่น automatic รุ่นแรกของโลกข้อมูลนี้ผมยึดตามเนื้อเรื่องนะครับแต่ถ้าหากใครที่พอจะรู้ข้อเท็จจริงว่าปืน automatic รุ่นแรกของโลกนั้นมันคือรุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์แชร์ความรู้กันได้นะครับหลังจากที่เซอร์มัลคอมตกลงซื้อเป็นที่เรียบร้อยเขาได้ออกมาจากห้อง วี ไอ พี เซอร์มัลคอมก็ได้พบอีกครั้งกับมาดามกาลีหากใครที่พอจะจำกันได้เธอนั้นเคยเป็นคนที่ปลุกปีศาจให้กับวาเนซ่าในงานเลี้ยงที่คฤหาสน์ไลน์นั่นเองครับผมขออนุญาตนอกเรื่องหน่อยนะครับนักแสดงคนนี้เธอมีชื่อว่าเฮเลนแมคครอรีนับได้ว่าผมคนหนึ่งเป็นคนที่ชอบการแสดงของเธอมากและตามเธอมาจากซีรีส์เรื่อง Peaky Blinders ซึ่งในปัจจุบันนั้นเธอได้เสียชีวิตลงแล้วครับเธอได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งทางด้านพวกเรานั้นต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับและมาเข้าเรื่องกันต่อครับสาเหตุที่เธอมาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าสามีของเธอที่เพิ่งได้จากไปนั้นเขาเป็นคนที่ชื่นชอบปืนมากซึ่งแท้ที่จริงแล้วเธอก็ไม่ได้ชอบปืนซะทีเดียวแต่เธอชอบกลิ่นน้ำมันปืนมากกว่าเธอมาเพื่อที่จะต้องการซื้อปืนกลับไปอย่างน้อยมันจะได้ป้องกันตัวให้เธอและทำให้เธอได้ย้อนนึกถึงสามีที่รักดูเหมือนว่าครั้งนี้เธอจะพยายามสร้างความสัมพันธ์กับเซอร์มัลคอมซึ่งเธอก็สามารถเข้าหาเซอร์มัลคอมได้อย่างดีเลยทีเดียวก่อนที่ทั้งคู่จะจากไปนั้นพวกเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าทั้งคู่จะได้พบกันอีกครั้งขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าหากใครที่ชื่นชอบผลงานของเธอซีซั่นที่สองไม่ควรพลาดแน่นอนครับตัดกลับมาในระหว่างการซ้อมนักแสดงที่โรงละครแกรนด์วินยอนกันครับแม้ว่าจะเป็นเพียงการซ้อมการแสดงแต่คาลิบาลนั้นก็ยังจำเป็นที่จะต้องประจำตำแหน่งในครั้งนี้ระหว่างที่พวกเขากำลังซ้อมกันอยู่มันก็ได้เกิดบางสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับคาลิบาลผู้ที่เป๊ะเนียบกับการทำงานเบื้องหลังเวทีครั้งนี้เขาได้เผลอพลาดดึงเชือกผิดเส้นจนทำให้คิวการซ้อมของพวกเขานั้นต้องผิดไปสาเหตุนี้มันทำให้นักแสดงชายปรี๊แตกขึ้นมาและโทษตัวของคาลิบาลยังไม่เห็นอกเห็นใจแม้ว่ามันจะเป็นความผิดเพียงเล็กน้อยแต่เขากลับโทษคาลิบาลโดยไม่เห็นใจคาลิบาลเลยสักนิดทั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะหน้าตาอัปลักษณ์ของคาลิบาลที่แค่เพียงชายคนนั้นได้มองเขามันก็ทำให้เขาไม่ชอบขี้หน้าคาลิบาลไปแล้วครั้งนี้นักแสดงสาวที่เขาตกหลุมรักเขามาปกป้องตัวของคาลิบาลด้วยเช่นเดียวกันกับวินเซนต์เขานั้นไม่เคยถือโทษโกรธคาลิบาลเลยและเขาก็เข้าใจดีว่าพวกนักแสดงนั้นเรื่องมากทุกคนและไม่นานนักแสดงสาวที่เขาชื่นชอบก็ได้กลับมาหาคาลิบาลอีกครั้งโดยในครั้งนี้เธอพาส้มมาให้คาลิบาลด้วยเพื่อเป็นการขอโทษที่แฟนหนุ่มของเขาทำกับคาลิบาลไว้คาลิบาลดีใจอย่างยิ่งที่หญิงสาวที่เขาชื่นชอบนั้นมีน้ำใจเอาส้มมาให้เขาอีกทั้งเธอยังรู้ดีว่าหนังสือที่มีคนวางไว้ในห้องของเธอก่อนหน้านี้มันก็คือของคาลิบาลก่อนที่เธอจะหันหลังเดินกลับไปเธอได้ย้อนเดินกลับมาหาคาลิบาลและจูบคาลิบาลที่หน้าผากไปครั้งนี้คนที่ใส่ใจเรื่องความรักอย่างคาลิบาลก็คงจะต้องคิดในใจแล้วล่ะครับว่าเธอคนนี้จะต้องมีใจให้เขาแน่ๆใบหน้าของเขาเริ่มกลับมายิ้มอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ยิ้มมานานวาเนซ่าเธอเริ่มสังเกตได้ว่าภาพของมีนาและปีเตอร์ที่อยู่บนโต๊ะของเซอร์มัลคอมในตอนนี้มันได้หายไปแล้วนั่นก็เป็นเพราะเซอร์มัลคอมเอาไปเก็บเองครับวาเนซ่าจึงได้เริ่มถามถึงเรื่องที่ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกวาเนซ่าในคืนที่พวกเขาจะไปสำรวจที่เรือและเซอร์มัลคอมก็ได้อ้างไปว่าเพราะเขานั้นเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวาเนซ่าจนท้ายที่สุดเซอร์มัลคอมก็ถูกบีบด้วยวาเนซ่าและบอกความจริงกับเธอไปว่าแท้จริงแล้วเธอก็เป็นแค่เครื่องมือที่จะนำพาเขาไปยังมีนาแน่นอนถ้าหากให้เขาเลือกระหว่างมีนาและวาเนซ่าเขาก็คงจะต้องเลือกมีนาแต่ตอนนี้คุณยังคงมีประโยชน์กับผมเพราะเหตุนั้นผมจึงต้องให้คุณอยู่รอดต่อไป สาเหตุที่มาคอมเลือกที่จะเก็บรูปภาพของลูกนั่นก็เพราะเขายังคงทำใจไม่ได้ที่ทำไปมันไม่ใช่เพราะตัวเธอแต่เพราะตัวของเขาเองพอใจหรือยังล่ะวาเนซ่าทางด้านวาเนซ่าเธอเหมือนจะดีใจแต่ก็ดีใจได้ไม่สุดครับแต่มันก็ต้องทำใจเพราะอดีตของพวกเขาทั้งสองคนนั้นมันไม่ค่อยจะดีมากนักตัดกลับมาที่ทางฝั่งคาลิบาลในตอนนี้เขาเชื่อเต็มอกเลยว่าหญิงสาวนักแสดงที่เขาชอบนั้นตอนนี้เธอน่าจะคงมีใจให้กับคาลิบาลแน่นอนคาลิบาลได้เริ่มแต่งหน้าตัวเองเพราะเข้าใจว่าการแต่งหน้านั้นมันจะสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้แต่ทุกคนลองดูกระจกสิครับมันน่าจะดึงดูดสาวคนนั้นได้ไหมล่ะเผลอๆมันอาจจะทำให้เธอกลัวแทนก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูปฏิกิริยาของเธอละครับคาลิบาลได้มุ่งไปยังห้องของเธอพร้อมทั้งผลส้มหนึ่งลูกทันทีที่เธอได้เห็นใบหน้าของคาลิบาลเธอก็ถึงกับหัวเราะกากออกมาเลยแต่ถ้าคิดในทางกลับกันเธอกลับไม่ได้รังเกียจในตัวของคาลิบาลเลยสักนิดคาลิบาลตั้งใจจะนำผลส้มมาให้เธอแต่ดูแล้วในตอนนี้เธอได้พยายามบอกกับคาลิบาลว่าเธอไม่ควรเข้ามาในนี้นะคาลิบาลได้ตอบกลับไปทันทีว่าขนาดไซมอนยังเข้ามาได้เลยซึ่งไซมอนมันก็คือแฟนหนุ่มของเธอนั่นแหละครับถึงตอนนี้หญิงสาวคนนั้นก็รู้แล้วล่ะครับว่าคาลิบาลแอบถ้ำมองเธอตลอดและแล้วปฏิกิริยาของคาลิบาลก็เริ่มลุกลี้ลุกลนเขาเริ่มทำตัวไม่ถูกและเริ่มเดินเข้าใกล้หญิงสาวคนนั้นเรื่อยๆในตอนนี้เธอก็เริ่มกลัวในตัวของคาลิบาลแล้วล่ะครับจากนั้นคาลิบาลได้คว้าตัวของเธอและเริ่มจับตัวเธอจูบด้วยความกลัวเธอพยายามสะบัดตัวหนีและร้องกรีดเสียงดังเพื่อขอความช่วยเหลือจนในที่สุดคาลิบาลก็คว้าคอของเธอเอาไว้แต่ในวินาทีนั้นคาลิบาลก็เริ่มตั้งสติได้และหันหลังวิ่งหนีไปทันทีเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของคาลิบาลคาลิบาลได้ถูกไล่ออกจากโรงละครแกรวินยอนโดยที่มีวินเซนต์พาตัวของเขาออกไปถึงตอนนี้วินเซนต์ก็ยังคงเสียใจที่จะต้องไล่คาลิบาลออกจากโรงละครวินเซนต์กล่าวว่าหากเขาเลือกได้เขาจะเลือกคาลิบาลและไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปแต่ผู้ชมของโรงละครแห่งนี้ก็ต้องการสาวสวยคนนั้นเช่นกันในฐานะที่เขาเป็นนักแสดงเช่นกันแน่นอนว่าคนดูจะต้องเป็นเจ้านายของพวกเขาคาลิบาลนั้นไม่ได้ถือโทษโกรธวินเซนต์แต่อย่างใดเขากลับยอมรับถึงความผิดพลาดของตัวเองและทั้งคู่ก็ได้บอกลาครั้งสุดท้ายคาลิบาลได้ยื่นมือออกไปเพื่อจะขอบคุณและอำลาวินเซนต์ครั้งสุดท้ายแต่วินเซนต์ก็กลับเข้าไปกอดคาลิบาลแทนคาลิบาลเริ่มตระหนักได้ว่าถึงเขาจะไม่มีใครรอบตัวแต่ก็มีวินเซนต์นี่แหละที่เห็นใจเขาคาลิบาลก็ได้เดินออกจากโรงละครไปโดยที่กล้องได้แพนไปยังชั้นบนของโรงละครจนได้พบกับปีศาจที่กำลังหลับไหลอยู่วาเนซ่าเข้ามาพบกับดอเรียนอีกครั้งตามคำนัดหมายของดอเรียนเกรย์ในครั้งนี้กล้วยไม้หายากที่ทั้งคู่ได้มองดูกันก่อนหน้านี้ดอกไม้ของมันได้เหี่ยวไปเรียบร้อยแล้วตามที่ดอเรียนเกรย์บอกเอาไว้ว่ามันจะผลิบานออกมาทุกๆสิบห้าปีครั้งนี้ดอเรียนเกรย์ได้เริ่มเข้าจู่โจมวาเนซ่าทันทีเพราะเขานั้นเริ่มชอบในตัวของวาเนซ่าและตั้งใจที่จะคบหากับเธอและดอเรียนก็ต้องถูกปฏิเสธจากวาเนซ่าเธอพยายามบอกกับดอเรียนไปว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่เธอคิดตอนที่อยู่กับคุณฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่อยากจะเป็นมันอันตรายเกินไปทางด้านดอเรียนเขารู้ดีและเขาก็ไม่กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ประเด็นของมันก็คือวาเนซ่าเธอกลับกลัวตัวเองในตอนนั้นเธอรู้ดีว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นมีความสัมพันธ์บางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงกันยิ่งเมื่อทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนกับว่าเธอจะเริ่มปลดปล่อยบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในตัวเธอซึ่งเธอก็ไม่อาจยินยอมมันได้วาเนซ่าจะจับแก้มทั้งสองของดอเรียนและเข้าไปจูบปากดอเรียนเธอเริ่มสัมผัสความรู้สึกของดอเรียนได้เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ดอเรียนนั้นจะต้องถูกปฏิเสธและเธอก็ได้ขอให้ดอเรียนเรียนรู้มันซะ ทางฝั่งคาลิบาลก็พบว่าตัวเองไม่มีที่ไปแล้วและที่สุดท้ายที่เขาจะต้องไปมันก็คือการไปหาคุณหมอวิกเตอร์แทนเขายังคงกล่าวถือโทษคุณหมอวิกเตอร์ต่อไปเพราะที่ความเศร้าของเขาได้เกิดขึ้นมันเป็นเพราะวิกเตอร์ที่สร้างเขาขึ้นมาซึ่งวิกเตอร์ก็ยังโกรธเขาเช่นเดียวกันครับวิกเตอร์กล่าวว่าใจของเขาไม่กว้างพอที่จะยกโทษให้กับคาลิบาลเรื่องที่คาลิบาลฆ่าคุณหมอเวนเฮลซิงไปอีกทั้งคำสั่งอุบาทที่คาลิบาลได้สั่งให้กับวิกเตอร์คุณหมอวิกเตอร์ได้ใช้เวลานานหยิบปืนรีวอลเวอร์ขึ้นมาจากกระเป๋าอย่างช้าๆและย่องเข้าไปใกล้ๆตัวของคาลิบาลให้มากที่สุดทางด้านคาลิบาลเขารู้สึกสิ้นหวังมากเห็นว่าโลกของเขานั้นพังทลายไปหมดแล้วคาลิบาลเริ่มสำนึกได้ว่าสิ่งที่เขาชอบก่อนหน้านี้นั้นเธอไม่จะแม้แต่รังเกียจใบหน้าของคาลิบาลเขาพบว่าสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างพังลงที่แท้จริงมันคือจิตใจของเขาเองที่เข้าไปทำลายความน่าเชื่อถือของหญิงสาวคนนั้นวิกเตอร์ที่ได้ฟังมาถึงตอนนี้มันก็ทำให้เขาอดสงสารในตัวของคาลิบาลไม่ได้คาลิบาลรู้ดีว่าปากกระบอกปืนของวิกเตอร์กำลังหันมาที่เขาในตอนนี้เขาได้สั่งให้วิกเตอร์ยิงเขาซะถ้าเขาเกิดมาเป็นคนปกติเขาก็น่าจะมีความสุขมากกว่านี้จุดๆนี้มันทำให้วิกเตอร์ต้องเก็บปืนไปวิกเตอร์เริ่มเห็นใจและสงสารในตัวของคาลิบาลในครั้งนี้เขาได้เดินเข้าไปใกล้คาลิบาลและเข้าไปแตะบ่าของคาลิบาลแต่ก็ไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้ปรับความเข้าใจกันมันก็ดันมีแขกมาเคาะประตูก่อนซึ่งแขกคนที่มานั่นก็คืออีธานครับในตอนนี้อีธานต้องการตัวหมออีธานจึงพาคุณหมอวิกเตอร์ไปหาโบรนาคุณหมอที่ได้มาพบสภาพของโบรนาเขาก็รู้ดีแล้วล่ะครับชีวิตของเธอนั้นน่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วสิ่งที่ทำได้มากที่สุดในตอนนี้มันก็คือการประคองอาการไปเรื่อยๆโบรนาในตอนนี้เริ่มเลอะเลือนเธอเริ่มพูดสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าหูเธอกล่าวว่าในตอนนี้เธอเกลียดพระเจ้าและตอนนี้เธอก็กลัวอีธานที่กำลังฟังอยู่ก็แทบอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวคุณหมอพูดจากับโบรนาอย่างนุ่มนวลเขาบอกว่าการตายนั้นมันก็คือการเดินทางไปอย่างอีกที่หนึ่งซึ่งโบรนาก็พอจะรู้ตัวว่าจุดหมายของเธอนั้นน่าจะไม่ใช่สวรรค์แน่นอนเธอรู้ดีว่าเธอก่อบาปมาเยอะวิกเตอร์ได้หันกลับไปหาอีธานและบอกกับอีธานว่ามันน่าจะไม่นานแล้วล่ะทางได้สั่งให้อีธานไปเอาน้ำมาอีกหนึ่งอ่างคุณหมอวิกเตอร์เข้ามาคุยกับโบรนาอีกครั้งใกล้ๆคุณเชื่อว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งไหมล่ะภพที่อยู่ระหว่างความเป็นและความตายมันคือสถานที่งดงามแห่งการเกิดใหม่ไม่รู้จบหรือแม้แต่การไถ่บาปคุณเชื่อไหมล่ะว่ามันมีที่นั่นสายตาของโบรนาเริ่มเปล่งประกายขึ้นมาจนถึงท่อนต่อไปที่คุณหมอได้บอกว่าแต่มันก็มีบางอย่างที่ต้องแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นตัวในการเข้าไปที่นั่นทันใดนั้นคุณหมอวิกเตอร์ได้หยิบหมอนที่อยู่ข้างๆและกดเข้าไปที่หน้าของโบรนาครับจนไม่กี่วินาทีต่อมาเธอก็ได้ตุยไปอย่างสงบซึ่งอีธานก็เข้ามาเห็นตอนที่เสร็จกิจพอดีแล้วมันก็ทำให้เขาช็อกเมื่อรู้ว่าตอนนี้โบรนาได้ตุยไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เธอตายไปนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเพราะโรคโดยทีเดียวแน่นอนครับว่าอีธานเสียใจเป็นอย่างมากหลังจากเหตุการณ์นั้นสิ่งสิ่งเดียวที่จะช่วยเขาเอาไว้ได้มันก็คือเหล้านั่นแหละครับอีธานได้เริ่มกลับมายังจุดเดิมอีกครั้งเขาได้กลับมาพึ่งเหล้าเหมือนก่อนที่เขานั้นจะพบรักกับโบรนาแต่แทนที่เขานั้นจะสามารถทำใจกับคนรักที่ตายไปปัญหาใหม่ก็ได้เข้ามาหาตัวเขาทันทีของชายฉกรรจ์อเมริกาที่เฝ้ามองอีธานอยู่ก่อนหน้านี้ในตอนนี้มันเริ่มเข้ามาหาอีธานแล้วล่ะครับโดยชายผมสั้นได้แนะนำตัวกับอีธานไปว่าเขานั้นมีชื่อว่าวอร์เรนและเพื่อนผมยาวอีกคนที่มีชื่อว่าเคทสาเหตุที่ทั้งคู่ถอมาหาอีธานที่นี่ทั้งคู่ได้บอกว่าพ่อของอีธานต้องการเจอตัวซึ่งทั้งคู่นั้นถูกว่าจ้างจากพ่อของอีธานให้มารับตัวเขากลับบ้านโดยถ้าอีธานไม่กลับไปดีๆพวกเขาก็เตรียมโซ่ตรวนเอาไว้หากถ้าเกิดว่าอีธานขัดขืนพวกเขาแต่แล้วมันก็ยังคติที่ว่าครับเปิดก่อนได้ปูดเอ้ยเปิดก่อนได้เปรียบ อีธานไม่รอช้าเปิดใส่หน้าทั้งสองทันทีโดยที่พวกมันยังไม่ทันตั้งตัวจนทำให้ทั้งสองคนนั้นนอนกองลงไปกับพื้นเมื่อทั้งสองรู้ตัวอีกทีอีธานก็หนีไปซะแล้วอีธานได้เข้ามารวมตัวกับพวกคนอื่นๆที่รออยู่ในตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่าโบรนาคนรักของอีธานนั้นได้จากไปแล้วแม้ว่าคนรักของอีธานจะเพิ่งจากไปแท้ๆแต่ด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชายและศักดิ์ศรีคาวบอยของเขามันจึงทำให้เขาต้องมาที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งหน้าไปยังโรงละครเซอร์มัลคอมก็ได้แจ้งรายละเอียดให้กับทุกคนไปว่าถ้ามีนาอยู่ข้างในเราจะคว้าโอกาสไว้แต่พวกคุณห้ามเข้าหาเธอเด็ดขาดเธอคือความรับผิดชอบของผมและพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังโรงละครทันทีพวกเขาได้ตัดสินใจไปในวันที่โรงละครปิดซึ่งบรรยากาศที่นั่นก็ขนลุกแน่นอนครับพวกเขาได้เริ่มค้นหามันทันทีจนเมื่อไม่นานก็ได้พบเข้ากับบอสของพวกมันแต่ในครั้งนี้บอสของพวกมันรู้สึกตัวเร็วกว่าทุกครั้งเพราะทันทีที่พวกเขาหาตัวมันเจอมันรู้สึกตัวทันทีในขณะเดียวกันก็เป็นอีธานที่ได้ตกลงไปล่างเวทีลูกสมุนของปีศาจนับไม่ถ้วนเริ่มเข้ามารุมทำร้ายพวกเขาจนเกิดการต่อสู้ตะลุมบอนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ทุกคนได้ต่อสู้กับลูกสมุนของมันแทบจะเอาตัวไม่รอดเพราะลูกสมุนของมันนั้นมีนับไม่ถ้วนซึ่งมันก็เป็นเซอร์มัลคอมที่ได้เผชิญหน้ากับบอสของพวกมันโดยตรงเซอร์มัลคอมได้ใช้ลิ่มของเขาแทงบอสของพวกมันจนสุดดาบเช่นเดียวกันกับอีธานเซมบีนคนอื่นๆพวกเขาถูกฝูงลูกสมุนเข้ามารุมทำร้ายในวินาทีนี้ผมก็เกือบคิดว่าพวกเขาน่าจะไม่รอดกันแน่นอนครับแต่แล้วทางด้านเซอร์มัลคอมก็สามารถปิดลมหายใจของบอสพวกมันและในเวลาที่บอสของพวกมันสิ้นชีพไปลูกสมุนของมันก็เริ่มตรอมใจตายตามไปทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเขาได้พบกับมีนาลูกสาวของเซอร์มัลคอมในตอนนี้เธอปลอดภัยดีซึ่งทางวาเนซ่าก็ไม่รอช้าครับเธอมุ่งเข้าไปกอดมีนาทันทีซึ่งคนที่ตื้นตันใจที่สุดก็หนีไม่พ้นเซอร์มัลคอมครับนี่คือภารกิจที่เขาพยายามทำมานานในที่สุดก็ได้พบตัวของลูกแต่ไม่นานนักสายตาของมีนาก็เปลี่ยนไปเป็นสีดำสนิทและเธอก็ได้ตัวของวาเนซ่าเป็นตัวประกันมีนากล่าวว่าขอบคุณที่พาตัวของวาเนซ่ามาทุกๆอย่างมันเป็นไปตามแผนที่เธอวางเอาไว้วาเนซ่าพยายามบอกกับมีนาว่าเธอสามารถช่วยมีนาได้นะแต่ก็พบว่ามันกลับเป็นเธอเองที่ไม่อยากได้ความช่วยเหลือนั้นทางด้านเซอร์มัลคอมก็ได้ขอให้ลูกคิดอีกครั้งมันจะต้องมีบางอย่างหลงเหลือในตัวลูกอยู่สิสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่ทว่ามีนาเธอกลับตอบมาว่าหนูเป็นอย่างที่ควรเป็นแล้วและพ่อก็จะเข้าใจเมื่อเข้าร่วมกับนายท่านดูเหมือนกับว่ามีนาลูกสาวของเธอนั้นได้ถลำลึกลงไปแล้วจุดประสงค์หลักของแผนเธอในครั้งนี้มันก็คือการนำตัวของวาเนซ่าไปเพื่อมอบให้กับนายท่านซึ่งวาเนซ่าจะเป็นเจ้าสาวให้กับนายท่านและพวกเขาก็จะเริ่มออกลูกออกหลานและมีนาเธอก็เริ่มจับลำคอของวาเนซ่าเพื่อที่จะกัดลงไปที่คอของวาเนซ่าในวินาทีนั้นเซอร์มัลคอมตัดสินใจทำสิ่งที่ตนไม่อยากจะทำมากที่สุดนั่นก็คือการยิงลูกตัวเองครับนัดแรกมันก็ทำให้มีนาลูกของเธอล้มลงไปมีนาพยายามอ้อนวอนกับเซอร์มัลคอมว่าหนูเป็นลูกของพ่อนะแต่คำตอบที่ได้จากเซอร์มัลคอมนั่นก็คือฉันมีลูกสาวคนหนึ่งแล้วเซอร์มัลคอมได้ตัดสินใจเหนี่ยวไกนัดต่อไปซึ่งมันก็เข้าไปเต็มกระบาลของมีนาจนเวลาก็ผ่านไปไม่นานแน่นอนครับว่าการตัดสินใจยิงลูกในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำใจได้ง่ายๆเซอร์มัลคอมก็มีวาเนซ่าที่คอยช่วยปลอบเขาอยู่ไกลๆในตอนนี้วาเนซ่าก็เป็นลูกสาวของเซอร์มัลคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดกลับมาที่คุณหมอวิกเตอร์เขาเลือกที่จะเริ่มทำมนุษย์แปลงผู้หญิงตามที่ได้ให้สัญญาไว้กับคาลิบาลซึ่งร่างต้นแบบที่เธอนำมานั้นมันก็คือร่างของโบรนานั่นเองครับวินาทีแรกที่คาลิบาลได้เห็นหน้าของโบรนาเขาก็พึงพอใจในร่างนี้คุณหมอวิกเตอร์จึงเริ่มผ่าตัดเพื่อจะแปลงร่างของโบรนาให้เป็นมนุษย์แปลงทันที ทางด้านอีธานยังคงนั่งทำใจกับการเสียไปของโบรนาแต่ก็อยู่ทำใจได้ไม่นานครับแต่แล้วชายฉกรรจ์จากอเมริกาที่มีชื่อว่าเคทเขาก็ได้แกะรอยจนมาพบตัวของอีธานทั้งคู่ยังคงดึงดันที่จะพาอีธานกลับไปที่อเมริกาแต่ด้วยในครั้งนี้ความเครียดที่สะสมในตัวของอีธานมันก็เกินที่ตัวของเขาจะทนไหวได้อีธานเริ่มมีปฏิกิริยาที่ผิดปกติขึ้นเขาเอาแต่ก้มหน้าจนตัวสั่นจนในวินาทีนั้นสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นครับนั่นก็คือสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในร่างของอีธานผมก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่สามารถเดาได้เลยว่าแท้จริงแล้วอีธานนั่นแหละที่เป็นปีศาจตัวนั้นซึ่งร่างของอีธานนั้นมันก็คือร่าง werewolf ครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อมนุษย์หมาป่าจนในที่สุดสถานที่ที่เป็นร้านเหล้ามันก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นห้องที่เต็มไปด้วยเลือดและศพ ภาพได้ตัดมาที่วาเนซ่าในครั้งนี้เธอตัดสินใจเข้าไปในโบสถ์คาทอลิกซึ่งสาเหตุที่เธอตัดสินใจเข้าไปในนั้นก็เพื่อเข้าไปปรึกษากับบาทหลวงถึงสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวของเธอบาทหลวงได้บอกกับเธอว่าการจะทำพิธีไล่ผีนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยซึ่งการทำพิธีแต่ละทีนั้นจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตจากโรมซึ่งอาจจะต้องรอเป็นเดือนหรือเป็นปีหรืออาจจะไม่สามารถทำมันได้เลยเพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยเข้าร่วมพิธีไล่ผีเหมือนกันผลที่ได้มานั้นคนที่ถูกปีศาจสิงได้ตายไปรวมทั้งบาทหลวงที่ทำพิธีกรรมก็ตายเช่นกันบาทหลวงได้พยายามอธิบายเพื่อให้วาเนซ่าได้กลับไปสำรวจใจตัวเองบางทีการที่เธอถูกปีศาจสัมผัสนั้นย่อมประหนึ่งถูกสัมผัสด้วยหลังมือของพระเจ้าทำให้ลูกมีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้ลูกพิเศษทำให้ลูกมีราศีรุ่งโรจน์แม้เป็นราศีแห่งความทรมานและคำถามสุดท้ายของพ่อก็คือลูกอยากเป็นคนปกติจริงหรือก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับตอนจบซีรีส์ Penny Dreadful ในซีซั่นที่หนึ่งเพื่อนๆคิดว่าชอบตัวละครไหนมากที่สุดในซีซั่นนี้ครับสำหรับแอดแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าแอดชอบตัวละครอีธานมากๆครับด้วยความที่เป็นชายมาดแมนและปืนคู่สุดเท่ของเขาอีกทั้งยังมีภาวะผู้นำที่อาจจะสูงกว่าเซอร์มัลคอมเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องรอลุ้นต่อไปในซีซั่นที่สองกันครับพวกเรา Vester Studio ขออนุญาตถามทุกคนก่อนนะครับว่าอยากให้พวกเราทำซีรีส์เรื่องนี้ซีซั่นที่สองต่อเลยหรือพอแค่นี้ครับซึ่งพวกเราก็จะนำความคิดเห็นของทุกคนไปพิจารณาต่อไปครับและขอย้ำว่าเราจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้คงหมดเวลาของพวกเราแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง อี พี ที่แปดพวกเรา Vester Studio สวัสดีครับ